หนึ่งนะคะที่ต้องติดตามกันเลยก็คือการเปิดภาคเรียนการศึกษาใหม่นี้นะคะ หลายพื้นที่ค่ะเลือกใช้บริการการเรียนการสอนแบบผสมผสานนะคะ อย่างที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาลำปางเนี่ยค่ะ เริ่มเรียนจากภาคทฤษฎีกันก่อนแบบออนไลน์นะคะ พร้อมกับปรับหลักสูตรเปลี่ยนวิชาเป็นอาชีพค่ะ เพื่อให้นักเรียนนะคะได้เรียนรู้แล้วก็ได้ต่อยอดใช้จริงนะคะ
ที่เปลี่ยนวิชาเป็นอาชีพ หมายความว่าเมื่อคุณครูสอนออนไลน์ที่เป็นในเชิงทฤษฎีแล้ว เพราะพอสถานการณ์ที่เอื้อให้เด็กมาเข้ามาในสถานศึกษา คุณครูก็พร้อมที่จะสอนอาชีพให้เด็ก ในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นออนไลน์หรืออาชีพ เราจะไม่ให้ เป็นปัญหากับผู้เรียนนะคะ
เรานัดหมายเวลาเข้าตามตารางสอน คุณครูเข้าสอนตามตารางเรียนนะคะ นักศึกษาก็จะเข้ามา เรามีความยืดหยุ่นต่อนักเรียนนักศึกษาสูง ถ้าได้ไม่ได้งานอาจจะมีกำหนดเวลานะคะในการฝึกวินัย แต่ว่าถ้าเขาไม่สามารถจะส่งได้ อันนี้ไม่ใช่ปัญหาใหญ่ ที่นี่จะใช้วิธีคุยกันเสมอนะคะว่าอะไรที่ยืดหยุ่นได้เราจะต้องทำเพราะว่าประเดี๋ยวเราเชื่อว่าเดี๋ยวสถานการณ์ดีขึ้น เราสามารถสอนเสริมได้ตลอดเวลาค่ะ
คุณครูนะคะบอกว่าการเรียนนะคะต้องยืดหยุ่นค่ะ โดยเฉพาะสายอาชีวศึกษาที่เน้นเรื่องการปฏิบัติอยู่แล้วนะคะ พอช่วงแรกของการเปิดเทอมเนี่ยค่ะปรับมาเป็นออนไลน์ แม้จะเน้นทฤษฎีนะคะ แต่ว่าหลายวิชาก็สามารถนำไปใช้ได้จริงค่ะ อย่างการทำอาหารทำขนม มีการสอนกันตั้งแต่หลักการนะคะ แล้วก็ทำให้เห็นกันทุกขั้นตอนอย่างละเอียดค่ะนอกจากนี้ก็ยังมีพวกวิชาการตลาดนะคะ การค้าขายที่สามารถเอาไปต่อยอดได้ทันทีนะคะ ถือว่าเป็นความพยายามในการปรับตัวนะคะ โดยอีกหมุดหนึ่งค่ะเนี่ยค่ะ คุณ อนุพงษ์ตาจินะนะคะ ก็มีการปักหมุดเข้ามาเล่าให้เราฟังเพิ่มเติมด้วยนะคะ ว่าตอนนี้มีการเรียนการสอนออนไลน์ในพื้นที่ค่ะ นักเรียนที่เข้ามาใหม่เนี่ยค่ะ มีการเรียนปรับพื้นฐานเนี่ยนะคะ เริ่มกันตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายนแล้วนะคะ สะท้อนว่ารอบนี้ค่ะ ไม่มีปัญหาเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ามีการเตรียมตัวกันมาตั้งแต่โควิดรอบแรกค่ะ จึงได้มีการเตรียมพร้อมทั้งอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ครูพี่เลี้ยง แล้วก็มีการจัดทำหลักสูตรกันล่วงหน้าด้วยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะมีการปักหมุดจุดประเด็นมาจากหลากหลายพื้นที่ค่ะคุณผู้ชมก็สามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการรายงานความเคลื่อนไหว หรือสถานการณ์ในพื้นที่ต่างๆ ได้เช่นเดียวกันนะคะ ผ่านแอปพลิเคชัน C-Site ด้วยการสแกน QR Code ที่ปรากฏขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ค่ะ เพราะว่าเราเชื่อว่าพลังการสื่อสารอยู่ในมือของคุณนะคะ คุณวิสาคุณธีรเดชมีกันหรือยังคะแอปพลิเคชัน
ค่ะ
C-Site
โอ้นี่
มีแล้วค่ะ
ลองตั้งแต่ใหม่ๆเลยพายุปลาบึกเลยฮะ
ค่ะเราอยากให้พื้นที่ตรงนี้นะคะเป็นพื้นที่ที่ทุกคนได้ร่วมกันสื่อสารนะคะ
ค่ะเดี๋ยววันนี้ใครไปฉีดวัคซีนอยากจะร่วมแบ่งปันก็สามารถที่จะเข้าไปแบ่งปันบอกเล่าเรื่องราวในซีไซได้เลยนะคะ
ครับ อืม
ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ